วันนี้จะมาสอนเขียนคิ้วให้เป๊ะนะคะ ใช้ดินสอเขียนคิ้วของโชดี้ค่ะ เป็นดินสอเขียนคิ้วหัว slim นะคะ มี 2 สี สีวอลนัทกับสี dark choco เขาเป็นแบบ two in one นะ มีทั้งหัวแปรงปัดแล้วก็หัวดินสอ slim 1.5 มิล สีที่น้ำปั่นใช้นะคะ จะเป็นสีวอลนัทค่ะ
ปัดขนคิ้วเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ร่างโครงคิ้วขึ้นมาเลยค่ะ
วันนี้อยากได้ลุคคมๆเฉี่ยวๆนะคะ ก็จะลากเกินหางคิ้วตัวเองมานิดนึงนะคะ สร้างโครงใหม่ไปเลย แล้วใช้ด้านหัวแปรง blend blend ให้ฟุ้งๆนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็ได้คิ้วสวยเป๊ะมาหนึ่งข้างแล้วนะคะอ่ะเทียบให้ดูเลยเห็นไหมว่าหน้าคมดูแบบสวยขึ้นเลยอะพอหัวเขาเล็กนะคะ เราก็จะได้เส้นคมนะคะ แล้วหัวเขาก็เขียนง่ายด้วยนะ เขียนลื่นสีชัดดีมากมาลองทดสอบความกันน้ำกันหน่อยนะคะ ฉีดลงไปให้เปียกแบบนี้เลย
เนี่ยติดทนกันน้ำกันเหงื่อ
ใครชอบความคมของคิ้วแบบนี้นะคะ ไปจิ้มกันได้เลยตะกร้าเหลืองด้านล่างนะ